สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้ค่ะ วันนี้มาปะผ้ากันค่ะ ปะผ้าด้วยมือนะคะ ทำง่ายๆ ทำได้ทุกคนนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ สาม วิธีนะคะวันนี้ วิธีแรกจะเป็นการปะผ้าแบบว่าเป็นพื้นฐานง่ายๆ วิธีนี้เป็นวิธีเย็บริมผ้าห่มนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอ่อเนาโดยรอบของผ้าที่เราจะใช้ปะนะคะ การเนาก่อนที่เราจะเย็บผ้าทำให้ผ้าไม่เคลื่อนเวลาเราเย็บค่ะ สำหรับใครนะคะเข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆค่ะ ทางช่องก็จะมีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ แล้วก็การเย็บผ้าด้วยมือในชีวิตประจำวันต่างๆ รวมถึงการปักผ้าด้วยมือด้วยนะคะ ก็ของทางเราก็จะแยกเป็นหมวดหมวดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปดูที่ playlist ได้นะคะ แยกให้จะได้ง่ายในการรับชมค่ะ พอเราเอ่อเนาเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือเย็บได้เลยค่ะ ตัวนี้เอ่อเริ่มต้นตรงมุมของผ้าค่ะ ตัวมุมนี้เราเอ่อจะเย็บค่อนข้างถี่นิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเอ่อเขาจะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ ลืมบอกน้องๆนะคะว่าเวลาเราใช้เส้นด้ายเราใช้เส้นด้ายสองเส้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะใช้สีอื่นก็ทำได้ ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะวิธีเย็บแบบนี้เอ่อเป็นวิธีเย็บเก็บริมผ้านะคะ เพื่อที่ว่าริมผ้าจะได้ไม่หลุดลุ่ย แล้วก็มีความสวยงาม สามารถเย็บเอ่อกับผ้าได้ทุกชนิดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกงยีนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการปะผ้าโดยใช้วิธีการเย็บเก็บริมผ้านะคะ วิธีนี้มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะ ก็กิ๊บเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะสนใจการปะผ้าแบบที่ด้านข้างๆนี้นะคะ ที่เป็นคล้ายๆตัวลูกหิน แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็น บวกๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปตรงนี้ได้นะคะ ผู้ทำเคยสอนทำไปแล้ว วันนี้จะสอนแค่สามวิธีนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่สาม เอ่อ ที่สองนะคะ เป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองนี้ เอ่อ เราจะ เอ่อ เย็บแบบไม่ให้เห็นเส้นด้าย ก่อนเย็บก็ต้องเนาก่อนค่ะ สังเกตการเย็บนะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เวลาเราแทงเข็มขึ้นมานะคะ เราจะแทงเข็มลงไปตรงใกล้เคียงกับ รอย ที่เรา แทงเข็มขึ้นมานะคะ แต่ไม่ใช่รูเดียวกันนะคะ คนละ คนละรู แต่ว่าใกล้เคียงกัน สังเกตนะคะ อันนี้คือแทงเข็มขึ้นนะคะ เวลาเราแทงเข็มลง เราก็จะแทงใกล้เคียง แต่ว่าเราจะย้อนหลังนะคะ เราไม่ได้แทงไปข้างหน้านะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าปลายเข็มเนี่ยจะแทงหลังจากตัวเส้นด้ายนะคะ หลังเส้นด้าย แล้วก็แทงฝีเข็มห่างไปประมาณสัก หนึ่งเซนหรือหนึ่งเซนครึ่งนะคะ โดยประมาณ ทีนี้เวลาเราปักเข็มเราก็ปักเข็มใกล้เคียงกับเส้นด้ายที่โผล่ขึ้นมา ตัวนี้เป็นวิธีใกล้เคียงกับการสอยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวรอยของเส้นด้ายจะเห็นน้อยมากนะคะ สังเกตนะคะ ดังนั้นเวลาเราเย็บวิธีนี้เนี่ยเราจะใช้สีของตัวเส้นด้ายเย็บค่ะ ใช้สีที่ใกล้เคียงกับตัวเนื้อผ้าให้มากที่สุดนะคะ เราก็เย็บแบบนี้ไปจนรอบของตัวผ้าที่เราปะนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีเย็บที่ง่ายสุดๆเลยค่ะ เป็นอันเสร็จวิธีที่สองนะคะ เห็นไหมคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยสำหรับรอยเย็บ มีความมั่นคงแข็งแรงพอสมควรนะคะ แน่นอนเห็นไหมคะ ตัวนี้ง่ายสุดๆ เหมาะสำหรับหนุ่มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปะผ้าเอง ต่อมาเป็นวิธีที่สามนะคะ วิธีนี้เราก็จะโชว์เส้นด้ายให้เห็นชัดเจนไปเลยนะคะ วันนี้ผู้ทำจะใช้การเย็บแบบห่วงโซ่นะคะ สำหรับใครสนใจถ้าเกิดว่าอยากจะเย็บใช้วิธีการเย็บด้นถอยหลัง ตัวนี้ก็ทำได้สามารถที่จะไปดูวิธีการด้นถอยหลังได้ ผู้ทำเอ่อลงคลิปไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นวิธีการใช้ด้นถอยหลัง สำหรับตัวนี้ก็จะเอ่อทำให้ดูเป็นห่วงโซ่นะคะ วิธีทำก็ไม่ยาก เราจะแทงเข็มลงไปในห่วงนะคะ เห็นไหมคะ ใกล้เคียงกับตัวเส้นด้ายจุดที่เราดึงขึ้นมานะคะ แทงเข็มลงไปใกล้เคียงกับเส้นด้ายที่แทงขึ้นมา จากนั้นคล้องด้ายตรงเข็ม ดึงเข็มขึ้น แทงเข็มลงไปตรงห่วงนะคะ ตรงจุดที่เราแทงเข็มขึ้นมาตอนแรก ก็ทำซ้ำๆแบบนี้ไปจนรอบผ้าที่เราปะ อันนี้ตรงที่ตรงมุมนะคะ เวลาเราแทงเข็มเนี่ย ปกติเราจะแทงเข็มลงไปตรงห่วงใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะแทงนอกห่วงนะคะ ใกล้ๆ แล้วก็ทำคล้องเข็มเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราแทงเข็มในห่วงเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะทำให้การทำมุมออกมาไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบที่สามนะคะ ทั้งหมดสามแบบ ก็ยังไง สำหรับท่านไหนชอบแบบไหนก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ต้องเปลืองเงิน อยากทำให้เก๋แบบไหนเราก็แล้วแต่เราจัดวางเลยนะคะ จะทำเป็นรูปต่างๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นรูปหัวใจ จะเป็นรูปสัตว์นะคะ โครงร่างของสัตว์ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วแต่เราดีไซน์ เพียงแต่ว่าเรารู้หลักการในการเย็บ เราก็จะสามารถออกแบบรูปแบบต่างๆได้อย่างสบายเลยค่ะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ